สวัสดีค่ะพี่ป .หก ทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสิบ นะคะ หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ อ่ะ มาดูโจทย์พร้อมกัน เขาบอกว่าให้เราหาครน ครนคืออะไรนะคะ ครนก็คือคูณร่วมน้อย เป็นตัวที่น้อยที่สุดที่ มีพหุคูณ มีพหุคูณแล้วก็หาตัวพหุคูณใช่ไหมคะ ถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า หาตัวพหุคูณที่มัน เท่ากันนะคะ เราก็จะตอบว่ามันเป็นครนนั่นเอง ก็คือตัวที่ น้อยที่สุดที่จำนวนที่เขากำหนดให้น่ะ มันสามารถหารได้ลงตัวเหมือนกัน ก็คือมันเป็น ตัวคูณร่วมน้อยนะคะ หาครนของจำนวนที่กำหนด โดยการแยกตัวประกอบ อ่ะ ทีนี้เราจะมา เรียนเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบนะคะ วิธีการก็ง่ายๆเลย มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ การแยกตัวประกอบ ข้อที่หนึ่ง เก้า และ สิบห้า ใช่ไหมคะ การหาครนโดยวิธีการแยกตัวประกอบก็แค่เอาตัวแรก เก้า มาค่ะ กับ สิบห้า มาค่ะ อ่า เก้า เราก็แยกว่า เก้า คืออะไรคูณกับอะไร ต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะคะ คูณกันจำนวนเฉพาะจำได้เนาะ ก็คือจำนวนที่มีแค่หนึ่งและตัวมันเองสามารถหารได้ลงตัวนะคะ อ่ะ เก้า คือ สาม คูณกับ สาม สาม ใช้ได้ไหม สาม เป็น จำนวนเฉพาะไหมคะ สาม มีใครบ้างที่หารได้ลงตัวมีหนึ่งแล้วก็มี สาม มีตัวอื่นอีกไหมคะ ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้น สาม เป็นจำนวนเฉพาะ สาม จึงใช้ได้นะคะ เก้า ก็เลยเท่ากับ สาม คูณ สาม ต่อไป สิบห้า ค่ะ สิบห้า คือ สาม คูณกับอะไรลูก สาม คูณ ห้า นั่นเอง อ่า สาม เป็นจำนวนเฉพาะ ห้า เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ ห้า มีหนึ่งและห้าที่หารไม่ได้ลงตัว เพราะฉะนั้น ห้า ก็เป็นจำนวนเฉพาะ ทีนี้ครนเราจะหามาจากยังไง เราก็มาพิจารณา ตัวที่มันมีเหมือนกันค่ะ เก้า กับ สิบห้า นี่แยกตัวประกอบออกมาแล้ว มีตัวไหนที่มันมีเหมือนกัน สาม ใช่ไหมคะ มีสามเหมือนกัน อ่า หาตัวที่มันมีคู่นั่นเอง สามตัวหลังมีคู่ไหมคะ ไม่มี ห้า มีคู่ไหม ไม่มี เพราะฉะนั้น เก้า กับ สิบห้า เนี่ย มีคู่แค่ตัวเดียวนะคะ อันไหนที่มีคู่ เราจะจับมันมาแค่ ครั้งเดียว เจ้าตัวนี้มีคู่นะคะอ่าเพราะฉะนั้นตัวที่มีคู่เราก็มาสรุปว่าดังนั้น ครนของ เก้า และ สิบห้า คือ เอาตัวที่มีคู่มาก่อนที่วงกลมเขียวๆนะคะ เอามาตัวหนึ่งอ่าเอามาแค่ตัวเดียวเนี่ย อันเนี้ยเอามาแค่ตัวเดียว ตัวที่มีคู่เอามาแค่ตัวเดียว แล้วตัวอื่นๆล่ะคะ ตัวอื่นๆไม่มีคู่ให้เอามาหมดค่ะ เพราะฉะนั้น สาม ก็คูณกับ สาม แล้วก็คูณกับ ห้า นั่นเองอ่า หาคำตอบสิคะ สามคูณสามเป็น เก้า เก้าคูณห้า เก้า ห้า สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นตอบว่า สี่สิบห้า นั่นเองอ่าง่ายๆนะคะ ต่อไป เดี๋ยวคุณครูทำหน้าต่อไปเมื่อกี้หน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวคุณครูพาทำตัวอย่างหน้า ยี่สิบแปด หนึ่งข้อ อุ๊ย ลืมลบเฉลยนะคะ โอ้โห อ่ะ โอเค ทำข้อนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะคะ ข้อที่มีเฉลย ลบออกไม่หมด เดี๋ยวลบสดๆเลย อ่า นักเรียนเห็นทันแล้วนะคะ ดูทันแล้ว เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะทำข้อนี้แหละ เป็นตัวอย่าง อ่า มาดูกันเลยค่ะ อันนี้ให้หาครนโดยวิธีการแยกตัวประกอบของใครบ้าง หก สิบหก แล้วก็ ยี่สิบสี่ เราก็เอามาทั้ง สาม ตัวเลยนะคะ เอามาทั้ง สาม ตัว แล้วก็มาแยกตัวประกอบ หก คือใครคูณกับใครคะ สอง คูณกับ สาม สอง คูณ สาม เป็น หก ใช่ไหมคะ สอง เป็นจำนวนเฉพาะ สาม ก็เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นใช้ได้ทั้งสองตัวนะคะ สิบหก ล่ะคะ สิบหก ก็คือ สี่คูณสี่ ใช่ไหม บางคนบอกว่า สี่คูณสี่ อ่ะ ทีนี้เราต้องมาเช็คแล้วล่ะค่ะว่า สี่ เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะไหม สี่ มีใครหารได้ลงตัวบ้าง หนึ่ง ใครอีกคะ สอง สอง เป็น สี่ ใช่ไหมคะ แล้วก็มี สี่ มีตัวมันเองด้วย เห็นไหมคะ จะเห็นได้ว่า สี่ เนี่ยมีตั้ง สาม ตัวที่หารมันได้ลงตัว เพราะฉะนั้น สี่ เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง ยังไม่เป็น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยก สี่ ออกไปอีกค่ะว่า สี่ คืออะไรคูณกับอะไร สี่ ก็คือ สอง คูณกับ สอง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็แยกเป็น สอง คูณกับ สอง สอง เป็นจำนวนเฉพาะเนาะ สรุปแล้วก็คือนะคะ สิบหก มันเท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง สอง คูณกัน สี่ ตัว เราเขียน สี่ คูณ สี่ ไม่ได้ เพราะว่า สี่ ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเนาะ เข้าใจยัง อ่า เข้าใจแล้วนะคะ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง นั่นเอง อ่า ต่อไป ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ คือเราเอาแม่น้อยๆก่อน สองคูณกับ สิบสอง อย่างนี้ใช่ไหมคะ สองเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะ แต่ สิบสอง เป็นไหมคะ สิบสอง ไม่เป็น สิบสอง มีตั้งหลายตัว หารมาได้ลงตัว เพราะฉะนั้นเราต้องแยกใครต่อ แยก สิบสอง ต่อค่ะ สิบสอง คือ อะไรคูณกับอะไร อ่า สองคูณ หก ใช่ไหมคะ สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แต่ หก ยังทำอะไรได้อีก ยังแยกได้อีก หก คือ สองคูณสาม เพราะฉะนั้น สิบสอง เราแยกได้เป็น สองคูณสองคูณสาม นั่นเองนะคะ สองคูณสองคูณสาม เราก็จะได้ออกมาเป็น สองคูณสองคูณสาม หรือนักเรียนแยกอย่างนี้ก็ได้นะลูก ยี่สิบสี่ เอาแม่สองมาหารสั้นก่อน สอง สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ ต่อไป สิบสอง ต้องเอาจำนวนเฉพาะมาหาร ก็แม่สองเหมือนเดิม สอง หก สิบสอง ใช่ไหมคะ หก ก็เอาจำนวนเฉพาะมาหาร สอง สาม ได้หก เนี่ย เสร็จแล้ว ก็จะได้ สอง สาม ตัวแล้วก็ สาม หนึ่ง ตัว ตรงเป๊ะไหมคะลูก อ่า ตรงเป๊ะนะ เราสามารถหารสั้นเพื่อแยกตัวประกอบก็ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องการให้มันเป็นจำนวนเฉพาะเนาะ ทีนี้ตัวที่ซ้ำกัน เราต้องเอาตัวที่ซ้ำกันทั้ง สาม ตัวมาก่อน นี่ มีเหมือนกัน หก สิบหก แล้วก็ ยี่สิบสี่ มีอะไรเป็นตัวประกอบเหมือนกันเลย มี สอง เป็นตัวประกอบเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้น ตัวประกอบ สาม เอาอันที่มี สาม ตัวมาก่อน ต่อไปค่ะ ต่อไป มี สาม ตัวอีกไหมคะ ที่ซ้ำกันทั้ง หก สิบหก แล้วก็ ยี่สิบสี่ มีไหมคะ ไม่มีแล้ว แต่มันมี สอง ตัวค่ะ คุณครูอาคะ เอาไหมคะ เอานะคะ สอง ตัวก็เอา สาม เจ้าตัวเนี้ย ไปซ้ำกับใครลูก ไปซ้ำกับ สาม ของ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ อันนี้มี สอง ตัวเราก็เอานะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะฟืบ ข้ามมาฟืบ นี่นะคะ ตัวนี้เอา อ่า สาม เสร็จปุ๊บ มีของใครอีกลูก มีของสองนี่นะคะ สอง ซ้ำกัน สอง ตัวก็เอานะคะ แต่ซ้ำกันตัว เออ แต่ถ้าไม่มีคนซ้ำ มีแค่ตัวเดียวเอาไหมคะ อ่ะ เว้นมันไว้นะคะ เว้นมันไว้ แต่อันนี้มีซ้ำสองตัวก็เอา ได้หนึ่งคู่แล้วได้อีกหนึ่งคู่นะคะ เราต้องพิจารณาตัวที่มัน ซ้ำกันสามตัวก่อนนะ สามตัวครบแล้วค่อยมาเอาสองตัว ส่วนเหลืออีกตัวหนึ่งมีคู่มีเพื่อนมีอะไรไหมคะ ไม่มีก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาเขียนนะคะ ดังนั้น คอรนอของ หก สิบหก และ ยี่สิบสี่ ก็คือ จับตัวที่ซ้ำมาคูณกันอ่ะเอาเจ้าตัวนี้มาก่อน เอามาแค่ตัวเดียว สองนะคะ ตัวนี้เอาไปแล้วเนาะ ต่อไป คู่ไหนอีกคะ คู่ของสาม ก็เราก็คูณสาม หรือถ้านักเรียนกลัวไม่สวยนักเรียนเรียงลำดับเลขน้อยไปก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร หรือไม่เรียงก็ได้ ต่อไปคู่ของสองก็คูณ สอง ต่อไปคู่นี้ก็คูณสอง แล้วก็เหลือใครไม่มีคู่ ไม่มีเพื่อนเลย เหลือสองอีกตัวหนึ่งเราก็เอามันมาเลยนะคะ จับทั้งหมดคูณกัน สองคูณสามเป็นหก หกคูณสอง สิบสอง สิบสองคูณสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คูณสองเป็น สี่สิบแปดนั่นเองนะคะ ฟึบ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  เอาใหม่ ได้ สี่สิบแปดนะคะ เราก็ตอบว่า สี่สิบ แปด อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป หน้า ยี่สิบเก้า นักเรียนขาข้อที่เหลือนักเรียนต้องทำเองนะคะ ช่วยเหลือตัวเองทำเองนะลูกนะ ทำเองเนาะ ทีนี้หน้า ยี่สิบเก้า เดี๋ยวคุณครูทำข้อไหนให้ดู ทำข้อแปดให้ดูแล้วกันนะคะ ทำข้อแปดให้ดูเป็นตัวอย่าง อ่ะ เรามีสามจำนวน ยี่สิบเจ็ด ห้าสิบสี่ แล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบสอง อันนี้จะ ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง ยาวนิดนึงนะคะ ยี่สิบเจ็ด แม่ไหนหารได้ลงตัวลูก แม่สามใช่ไหมคะ สามคูณใคร สามคูณเก้าได้ยี่สิบเจ็ด แต่เก้าเป็นยังไงลูก ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เก้าแยกได้ เก้าก็คืออะไรคูณอะไรลูก สามคูณสามนั่นเอง อ่า ยี่สิบเจ็ด ก็เลยเท่ากับสามคูณกัน สามตัวนะคะ ต่อไป ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ คือ สามคูณเท่าไหร่ โอ้ หนูคิดไม่ออกค่ะคุณครู อ๋อ ถ้าคิดไม่ออก หนูก็เอา ห้าสิบสี่ มาตั้งค่ะ หารด้วยสามค่ะ สาม หนึ่ง เป็นสาม ห้า ลบสาม เหลือเศษสอง ดึงสี่ลงมา สาม เท่าไหร่ได้ยี่สิบสี่ สาม แปด ยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ ต่อไป สิบแปด เอาจำนวนเฉพาะหารนะ เอาสามหารเนาะ สาม เท่าไหร่ได้สิบแปด สาม หก สิบแปด นั่นเอง หก เอาแม่ไหนหารลูก แม่สองก็ได้นะคะ สองเท่าไหร่ได้หก สอง สาม เป็นหก เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ สามคูณกัน สามตัวแล้วก็คูณกับสองอีกตัวหนึ่งนะคะ อ่า ก็เอามาเขียนเลย ควรที่จะเอาตัวน้อยขึ้นก่อนเนาะ สอง หนึ่งตัวคูณกับสามอีกกี่ตัว สามตัวนะคะ อืม ต่อไป หนึ่งร้อยหกสิบสอง เป็นเลขคู่ เราตั้งหารอย่างนี้เลยนะคะ เป็นเลขคู่แม่ไหนหารได้ลงตัวแน่นอน แม่สองนะคะ เพราะว่าสองเป็นจำนวนคู่ที่ เป็นตัวเดียวอะที่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะสองเท่าไหร่ได้สิบหก สอง แปด สิบหกนะคะสองเท่าไหร่ได้สอง สอง หนึ่งเป็นสองนะคะเพราะฉะนั้น ได้แปดสิบเอ็ดต่อไปแม่ไหน แม่สามนะคะสามเท่าไหร่ได้แปด สาม สองเป็นหกลบกันออกมาเหลือเศษสองดึงหนึ่งลงมาสามเท่าไหร่ได้ยี่สิบเอ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ต่อไปยี่สิบเจ็ดเอาแม่ไหนแม่สาม สามเท่าไหร่ได้ยี่สิบเจ็ด สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดแม่เก้าเออเก้าเอาแม่สามนะคะสาม สามเป็นเก้าเสร็จแล้วเนาะเพราะฉะนั้นมีสอง หนึ่งตัวแล้วก็มีสามอีก สี่ตัวนะคะสองคูณสาม สี่ตัวเราก็เอามาเขียนเลย สองคูณสามกี่ตัวลูกสี่ตัว ฟืบนี่เองต่อไปจับใครก่อน จับตัวที่ซ้ำกันกี่ตัวก่อนสามตัวก่อนนะคะนี่นี่อันไหนตรงกันจับเลยสามตัวก่อนเพราะว่าเรามีสามจำนวนเนาะได้และ หนึ่งพวก เฮ้ยคุณครูขามันมีอีกพวกหนึ่งค่ะที่มันซ้ำกันสามตัวเพราะฉะนั้นเราก็เอามาอีกพวกหนึ่งอืมเอามาอีกพวกหนึ่ง ได้สองพวกแล้วอ้าวหมดแล้วค่ะหมดหรือยังยังไม่หมดเหลือเจ้าตัวไหน สามอีกโอ้ยคุณครู เอาตัวนี้แล้วกันเนาะนี่ ฟืบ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 คุณครูคะมันไม่สวยเขียนใหม่ได้ไหม นักเรียนคะมันไม่สวยเขียนใหม่ได้ไหมโอ้มันลบออกไปหมดเลยเนาะอะไม่เขียนใหม่ก็ได้นะคะเอาแบบนี้เลยเนาะไม่สวยไม่เป็นไรให้นักเรียนเข้าใจก็เพราะว่าเนี่ยมันคู่กันมันคู่กันนะคะ มันซ้ำกันสามตัวนะอ่ะข้ามเขตข้ามแดนเลยทีนี้คุณครูคะมันหมดแล้วค่ะ มันเหลือตัวคู่แล้วค่ะทีนี้โอเคตัวคู่เราก็จับมันคู่กันนะสองตัวเราก็เอา อ่ะมาวงเพื่อความชัดเจน อันนี้ซ้ำกันสองตัวเจ้าตัวนี้ซ้ำสามตัวซ้ำสามตัว แล้วก็ ซ้ำ สามตัวอ่า ทีนี้จับมันมาคูณกันค่ะเอาเอาคู่สามมาก่อน มีคู่สามอยู่สองตัวก็จะได้สามคูณ สามแล้วก็นี่นี่นี่ตัวนี้ด้วยอย่าลืมอีก คูณสามอีก ต่อไปคูณใครคะ มี สองตัวก็คูณสองตัวหนึ่งแล้วก็เหลือตัวสุดท้ายคูณอะไรอีกคะ คูณสามอ่า หาผลคูณค่ะลูก สามคูณสามเป็นเก้า เก้าคูณสาม ยี่สิบเจ็ดนะคะคุณครูขอจับสองตัวนี้คูณกันเนาะสองคูณสามเป็นหกแล้วก็เอายี่สิบเจ็ดคูณหกค่ะ เจ็ดคูณหก สี่สิบอ่ะจับคู่คูณอย่างนี้นะคะ เจ็ดคูณหก สี่สิบสองทดสี่ หกคูณสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหกคำตอบของเราก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสองนะคะเพราะฉะนั้นคูณกันออกมาได้หนึ่งร้อยหก สิบสอง ค.ร.น.ของมันก็คือ นักเรียนอย่าลืมเขียนอันนี้นะลูก แต่ละข้อคุณครูไม่ได้ทวนให้ แต่ว่านักเรียนต้องเขียนทุกข้อนะคะว่า ดังนั้น ค.ร.น.ของโจทย์นะคะ ลอกฟึบฟึบฟึบมาคือใครคูณใครบ้างนะคะ แล้วก็เขียนผลลัพธ์ที่คูณออกมาได้ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นั่นเองอ่า ข้อที่เหลือนักเรียนทำเองนะคะ อย่างน้อยทำเพิ่มหน้าละหนึ่งข้อ หน้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ป หก ทุกๆคนมากๆนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าวันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ